มีกุดหรือยังอ่ะ แล้วมันมันยังมีประวัติแชทอยู่เลยคราวนี้เขาก็เลยถามว่ากุดคืออีหยังจ้า พี่เลยแบบเออกูไม่ไหวแล้วกูต้องพักผ่อนละ
คือหนูอะอยากทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ เพราะว่าเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าเวลาเราทำอะไรเราทำเราทำเต็มที่อะแล้วเราเป็นคนที่แบบผิดหวังมาเยอะแบบมาเยอะมันก็เลยกลายเป็นคนที่แบบย้ำคิดย้ำทำสมองมันจะวนอยู่กับสิ่งนั้นจนที่วันเนี้ยเริ่มสังเกตตัวเองแล้วแหละว่าแบบเออไม่ไหวแล้วจนที่แบบว่าลืมกินข้าวพี่ตื่นมาตื่นมาไม่กินข้าวอ่ะพี่ไม่กินข้าวจนที่เอ้าเนยกินข้าวยังถามเนยเนยกินข้าวยังเนยบอกว่าบ่รู้แล้วเนยบ่เห็นได้กินก็เอ้ากูยังไม่ได้กินอย่างนี้นะไหมจนคุยกับลูกค้าลูกค้าถามว่าต้องเว็บไหมคะน้องพูดอะไรก็ไม่รู้พี่น้องพูดไม่รู้เรื่องน้องถ่ายคลิปวันนี้น้ำอบบอกว่าเอ้ยแบมบอกว่านั่นนุ่นพูดอะไรอ่ะตัดคลิปไม่ได้ <laughs> มันแบบโอ้ยนี่แหละวันนี้ stream อยู่
คนเข้าเบียวเยอะมาก
คนเข้าเบียวเยอะมากเหนื่อยไหมมากอด
แล้วนั้นนุ่นแม่งเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์ให้น้องคุยกับเพื่อนน้องดีกว่า
โฟกัสถูกจุดคือไม่หรอกพี่อาจจะเอายังไงอ่ะคือมันก็มีบ้างอ่ะที่แบบว่ามันอยู่ในบางทีเราหนูก็โฟกัสนะความสุขไม่ใช่ว่าหนูไม่โฟกัสเลยหนูก็พยายามแบบโฟกัสความสุขคนให้กำลังใจคือก็โฟกัสโฟกัสตรงนั้นแต่พอพี่เขา
Snap ขอนแก่นไง
โอ้ยอะไรมันแดงขนาดนี้เนี่ย
Snap แปลว่าอะไรนะ
ป๊า
ไปขอหัว snap ก็คือ
แสดง
เออ เจอกันตีหนึ่ง
เออเลย
ดีมึงเมามึงจะเล่นอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ไปทำดราม่าอีก
พร้อมพร้อมพร้อมเลย
พี่ดี
ที่รักที่รักเต้นเพลงนี้ใครใครเตะปลั๊กใครเตะปลั๊ก
เดี๋ยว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 
แต่ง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 
เอาพี่ไม่เป็น snap กับผมเหรอ
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วพี่ต้องเป็นตัวละครอะไรน้อง
เอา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 เขาไลฟ์สดอยู่
เอามันก็คุยได้
ก็ที่เราเอาที่เราอยากเล่นอ่ะพี่ดี
เอาพี่เราอยากเล่นเนาะงั้นพี่ไม่เป็นป้าบัวลอยนะพี่อาจจะไปเป็นขอทานไปเป็นเด็กวัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ได้
เอาเล่นโลใหม่กันเหรอ
เอาก็มันเป็นการเปิดเมืองมันเป็นการเทส
ผมชื่อว่ากูไม่เล่น
ใครถามมึง
กูไม่เล่น
เดี๋ยวเตงไปไหนมา
ไม่เขาก็ไปเตรียมตัวไปเตรียมตัว
พาพี่ดีมไปไหนมาชาเน่
ออกกุ้งเผาครับ
ไปกินกุ้งเผาแล้วทำไมแพ้กุ้งเหรอ
อ่ะกุ้งกุ้งมันเยอะเกิน
เออเออ
กินกุ้งมันเกิน
น้องกุ้งเหรอ
ไม่ใช่
เอาครับโอ้เจ้า
ไม่ใช่กุ้ง
เอาพี่
คิดไปได้เอ้ยเอ้ย
ไม่แปลกนะ
มันใช่ไปเลย
โอ๊ยโอ๊ย
เอาเอาหนังเทศยังกันอีกอย่าเฮ็ดเด้
อันนี้อันนี้กินยังไง
อ
เอาชิม
อ่ะพี่ดิม
เอ้ยไปหั่นหน่อยไปหั่นชิมหน่อยแล้ว
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ขนมเปี๊ยะไส้ต้มยำใครทำมันเนี่ย
ไส้ต้มยำเหรอ
เออ
ขนมเปี๊ยะไส้ต้มยำเหรอ
ใครมันทำวะ
น่ะเห็นไหมทุกคนว่าพี่จะให้ดูอะไรนี่มานั่งเลื่อนอ่าน
ไม่ใช่น้องก็ดูคอนเทนต์คอมเมนต์ให้
เป็นไร
ชาเน่
พี่หนุ่มมะเขือเทศ
จ๋า
มานี่จะพี่จะบอกอะไร
อืมวะ
ดูผู้หญิงคนนี้
ทำไมอ่ะ
ผมก็ยาวผิวก็ขาวขาก็ยาวแขนก็เรียว
มีผัวยังครับ
เออ
อืม
ผัวก็ยังไม่มีอีก
สวย มีผัวมีผัวไป
บอ
ทำดีๆดีน้องเนี่ย รู้ไหมว่าเดือนที่เราเขาขายขนมเนี่ยโอ้โห
เบิ่งสภาพมันแน่ว่าเป็นแบบนี้ดอก
เบิ่งสภาพมึงอะบักซาดเนาะ
เบิ่งอยู่เบิ่งดวงให้เอาแบบมึงมา
บอบอบอให้มาเบิ่งดวงให้ดวงบ่แม่น
เบิ่งไอ้เบิ่งดวงให้
อู้ดวงเหี้ยยังทำเนี่ย
เออสเต็ปหล่อจากมือผู้สาวเบิ่ง
อู้ดีดีฮาดิ
บอกเบิ่งเขาไป
หน้าจังสิมาดูมุม
ไอ้เบิ่งมอ
เฮ้ยแต่ว่าแม่เขาดูดวงเป็นเด้ของพี่ เขาเป็นสายหมอทำหมอดูเด้
โอ้ยแต่ละคน
มา เบิ่งให้อยู่เบิ่งให้
เออ
ไหนคะเซนคุยอะไรกันอยู่คะ
โอ้ยมันเสียงมันคือบ้านสิวะ
เป็นยังอ่ะ
มันจะได้ผัวถึงหมวกแดง
โอ้ยบักฮาดีเนี่ย บักซัด
ไอ้เบิ่งโมเมนต์บ่
เอาขนมพี่อยู่ไหนอะน้อง
เอา
เต็งถือออกไปข้างนอกเมื่อกี้ไง
เขาไม่ได้ถือ
เออกูปานบักกล้วยเนี่ย
ชาเน่
กูตบมือตัวเองไหม
มันเสียงดังกูเออไว้ก่อน
โอ้
เอา ทุกคนคะเอาทัวร์ไปลงคนนี้
เออผมไม่ทำอะไรเลย
บอไม่ต้องไม่ต้องเอาทั่วไปลงมาดอกมันถึงทั่วลงอยู่แล้ว
ผมไม่ทำเลย ถั่วเฮียอะไรอีโอ้ชีวิตกูเนาะกูกินเหล้าเมาไปซุมือกูยังถึงทั่วอยู่บ่สู
เออทั่วมึงกันละ
เจงไปเล่นกับเขาไหมวันนี้
สมน้ำหน้ามึงเนี่ยถึกดาเนี่ย
เจงเล่น
เล่นอะไรกันอ่ะตัวเองเล่นเป็นตัวใหม่เหรอ
บอกถึกดามาตลอดละมึงอ่ะ ป้า
ตัวเองจะเล่นเป็น
ไม่เอาบัวลอย
ชื่อหลอดชื่อหลอดพี่
ชื่อปุ๊กลุก
หลอดหลอด แจ็ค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 สัน
มันไม่เท่อะไม่เท่
แจ็คสัน
แจ็คสันคือดิบิลเกตก็ได้
ไม่เอา
เอ็ดเวิร์ด
เอาซื้อฝรั่งวะเดี๋ยวนี้
แต่น้องมัน
มอสัน
มันเมามันพูดไม่รู้เรื่องกูเดี๋ยวมัน
มอไซค์
ชื่อกุ้งเผาวะสันเอา
จะไปเล่นอะไร
กุ้งเผา
ลูก
ชื่อแดดดี
ลูกสืบมันซื้ออย่างวะลูกสูบมันซื้ออย่างวะเรามัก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 มอไซค์ไหมเรามักฮาร์เลย์ไหม
ชื่อแอลวะสัน ชื่อแอลวะสันพี่
ฮาฮาร์เลย์เปลี่ยนจากตัวห้าเป็นตัวดีเป็นดาดาเล่ไหมเป็นซาเล่ไอ้ยังก็คาเล่เขา
กุ้งแดงลิ้นจี่
เล่นเป็นอะไรอ่ะพ่อหนุ่มคาสโนวาอีกแล้วเหรอ
มา
จอห์นสัน
คนตั้งชื่อให้บ่ เอาแบบปันๆนะ
ฉันให้เล่นเป็นอะไรอ่ะวันนี้
ดาลีดาลี่แตงโม
พี่เชื่อไหม ผม
ไปกินร้านขนมเปี๊ยะดีกว่าจ้า แซ่บอยู่
เดี๋ยวเจอร้านข้าวมันไก่ผมยังก่อนเปลี่ยนจาก
เตรียมเปิดละเตรียมเปิดละ
เปลี่ยนจากฟ้าใสเป็นแก่นมันไก่ เขาอย่าไปเฮ็ดซื้อมาแก่นมันไก่หรอกเพราะว่าฟ้าใสมันซื้อมันซื้อแบบหรูไปมันบ่เหมาะกับเฮาเปลี่ยนเป็นแก่นมันไก่แล้วเป็นสีแดง เนี่ยเปิดอยู่ข้างโรสลินเลย เปิดแข่งกับโรสลินเลยร้านข้าวมันไก่
เราจะสร้างปรากฏการณ์แก๊ปต่อแถวพันแก๊ป
อืม
ปาเถอะ
แจก
พัน
แก๊ปเอียง
ฟรี
พันแคป
ไง
แจกฟรีไม่ว่า
แต่
ฮ่าฮ่า
นั่นแหละประมาณนั้นฮะ
ฝากติดตามร้านข้าวมันไก่น้องชายด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับข้าวมันไก่
สั่งมาในโลกไอซีกับไปอุดหนุนเขามาในเด้อ
กินให้มันหมด สั่งมาปุ๊บเนี่ยเกลียดมัน
เขาถามว่าต่อ
เอาเอา
เกลียดมันเนี่ยกินให้หมดทุกเม็ด
อ่ะบอดอก ที่จริงแล้วเขาสั่งมึงทั้งไอซีและโอซีกูว่า
ฮะ อะไรนะเขาว่าอะไรนะ
พูดเราเราค่อนหักกูอยู่ใส่
บ่มี
เอาเอา
นี่เด้เอื้อยกับอ้ายนี่เด้
ว่ะเพื่อนกับจมอยู่บางมือกับจมอยู่
เออ เออ
ฝากไปฝากด่า เอฟ ซี เมืองเอ้ยฝากไม่ใช่ฝาก เอฟ ซี เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ต้อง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 
ไม่ใช่ ฝากด่าแอดมิน
เอาเอาหารัวแล้ว
ฝากด่าแอดมินหน่อยนะมึงทำเชี่ยอะไรเนี่ยน้อง
เมงเอ้ย
เนี่ย
คนกระดานเนาะ
โอ้
กดออเดอร์เดี๋ยวก็เงี้ยเดี๋ยวก็เทาแล้วล่ะ
ชาเน่นี่แหละมันทำส้มตำหวาน เออมันเป็นอย่างนั้น
ทำเพลงคนก็ด่ากู ขนาดเอาไอ้นุ่นไปร้องกูยังด่าคนทำ ไม่ด่าคนร้องบ้างร้องผิดคีย์ ช่างมันเถอะพี่ผมเข้าใจผมเข้าใจ
ไม่เป็นอย่างดอก
เอา
เทาถึกด้าไปเรื่อยๆแล้วก็เทาแล้วล่ะ แล้วก็ตายจากโลกนี้ไป
เขาบอกว่า นี่ไงคิดอะไรไม่ออกด่าชาเน่ไว้ก่อนเครียดมาจากงานด่าชาเน่เมียด่าด่าชาเน่ทะเลาะกับผัวด่าชาเน่
ถูกต้องถูกต้อง
ปาด
ดีดี
ดีแล้วดีแล้ว
มันมันเป็นตาสังขนาดนั้นเหรอพี่ขอซูมดูหน่อย
ผมก็ว่า
มันน่าจะเป็นตาสัง
ก็
ผม
นะ
น้อง
ใช้ชีวิตกับการคิดเรื่องสูตรก๋วยเตี๋ยวนี่โดนเติบ ตั้งแต่กลับมาจากอันเอียงอังกฤษที่เขาโอ้ยไกลแท้
ไม่น้องสมัยก่อนก่อนน้องจะมาถึงวันเนี้ย
มึงไปแดกเคี้ยอย่างมากเลย
แม่งน้องแบบทำโรตีแล้ว
มึงแดกเคี้ยอย่างมากเลยเชีย
เออเวลาไปฉี่แล้วไม่ค่อยชอบล้างไงมันไปทำโรตีมันก็ติด
ทำไมหน้ามันแดงขนาดนี้ดีวะ
กลิ่นคังกลิ่นไข่
ผมจะขายโรตีอยู่หน้า ร้านตำมีฮอผมจะไปขายโรตีแล้วซุ่มนี่ stream เกมไปผมเคยขายโรตีผมมาเกี่ยว เอาสิยาแต่แต่ข่อยผมมักเรื่องเดียวคืออันพาดพิงผมเมียโอซี่จังซี่นะ ผมอยากจะบอกว่า ผมก็ยังงัวเขา <laughs> คือบ่ได้อย่ามาฟ้ามาใส่ความผมเพราะว่าผมยังบ่ได้มีซิกแพคแล้วผมก็กินเหล้าซุมื้อตอนนี้ นะครับเพราะว่า
เป็นได้แค่มูเลย
ซิกแพคก็ยังไม่มี
ย้อนผู้เจ้าด่าย้อนผู้เจ้าด่าข่อยผมก็ซึมเศร้า
เป็นได้แค่ เป็นได้แค่ยังมึงพูดไป
โอ้ยเนาะเอ้ย
ซิกแพคก็ทำยากยากเนาะ
อืม
เออมันก็มันก็
คนเราอ่ะมันก็ต้องพยายาม
มันก็เป็นตะถึงนะไม่แกก็แกบอกว่าแกอยากลองเล่นโลใหม่
เอออยาก
เหรอ
ที่เป็นโลเป็นของเป็นของแกจริงๆ
ลองอยากลองอยากลอง
เหรอ
เออ
ป้าบัวลอยคือหนูเป็นคนแต่งให้เองค่ะ
เนอะเออคือป้าบัวลอยพี่ไม่ได้เป็นคนได้เริ่มเลยนะ
หนูเป็นคนแต่งให้เองค่ะป้าบัวลอยเพราะพี่รีบเข้ามาเป็นพ่อให้หน่อย
เออแล้วแล้วอยู่ดีๆอยู่ดี
แล้วแล้วแล้วไม่ใช่คนเพชรแล้วอยู่ใส่
ไม่มีคอมเล่นไปเอาคอมมาเลยนะ
เอาบ่
คอมจาก
เอาคอมเอาคอมข่อยไปเลย ข่อยบ่เล่นเกม
ๆเอาง่ายๆอ่ะต้องยอมรับนะว่า
ข่อยบ่เล่นข่อยก็ถือด่าข่อยบ่เล่นแล้ว
เหมือนเหมือนพี่เคยบอกกับน้องพี่ก็ต้องยอมรับว่าป้าบัวลอยเนี่ยมันเกิดมาจากแมนนี่กับวิโรจน์ มันสร้างตัวละครนี้ขึ้นมาพี่ก็เลย
อืม ไม่ไอ้นี่มันมันไปเดทกับผู้บ่าวแล้วก็ไปพูดเรื่อยเปื่อยว่าอย่างกับพอมันตายหรือจะไง
ผู้กำกับเขาก็เลยสร้างมา
ไม่เออ เออมันยังมีพอมันอยู่อย่างงี้สิบ่
เนี่ยเขาบอกว่าพ่อเธออาจจะยังไม่ตายก็ได้นั่นเอาอีกละ
เออ
มันก็เป็นอย่างนั้นไป
ก็ต้องหาคนมาเติมให้
ใช่พี่ก็เลยกลายเป็นคนแก่โดยปริยาย
เมืองแตกใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเขาไปดูเรวดีก่อน
ฉันจะ
เอ้าซ่องเรวดีอยู่ใส่วะ
ตัวเองจะเล่นเป็นอะไรคะสโนว่าอีกแล้วเหรอ
เออ
นะเอาจริงทุกคน
ยุงอะไรอ่ะยุงอะไร
ไอ้ไอ้ไอ้แบมไอ้แบมเป็นไงบ้าง
ทุกทุกคนไม่อยากเห็นแบบสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในแต่ละคนเหรอคือป้าบัวลอยโดนสร้างขึ้นมามันอาจจะมีตัวละคร อื่นที่อยากอยากเล่นก็ได้เรียกเอ้ยเขาเรียกว่า แม่สายบัวอาจจะมีตัวละครอื่นที่แบบแพรวพราวก็ได้นั่นนุ่น
อ๋อเชนกูรู้แล้ว
ว่า
เอ้ยพี่ดิมพูดก่อน
อ่านั่นนุ่นอาจจะมีตัวละครที่แบบแพรวพราวกว่านั้นก็ได้เออ
ว่ารู้ว่า
อู้สุดได้เขา
รู้ว่า
เขาบอกว่ามันมีที่มาที่คนคิดว่าเป็นมึงอะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ที่มึงโพสต์รูปพี่บินพี่ดีมไง
เออ
ก็กูบอกแล้วกูก็ถามแกแล้วว่ากูจะเอยเอารูปไปโพสได้ไหมครับ
โอเค ทุกคนพี่ด่ามันให้ละพี่ฝากด่ามันละ
ไม่หรอกแต่มันไม่เกี่ยวกูกูพูดแค่นั้น
ไม่ชาลีมันไม่ได้โพสต์มันยอมรับอยู่มันไม่
ไม่หมายถึงว่าเอารูปเราไปปั่นในตอนอังกฤษอะแบบไอ้เหี้ย
อ๋อ
panic กูคิดว่าเอารูปกูไปโพสอะไรแบบโพสแบบว่าขอบคุณพี่นั่นนู่นนี่โอ้โหเอากูไปโพส อะไรวะ
ก็แบบแป้งตอนแรกก็จุดเริ่มต้นก็คือว่าแกบอกว่าแกจะไม่กลับมาเล่นหรอก ก็เลยโพสต์ปั่นผมโพสต์ปั่นแค่ โอ ซี ที่ผมรู้จักถ้า โอ ซี ผมไม่รู้จักผมไม่ปั่น ไอ้ไอ้พวกนั่นแหละ พวกน้องผมไม่รู้
อืม
ผมก็ไม่ได้ปั่นผมก็ปั่นแค่เมื่อกี้เบิ้งดวงแห่เอาแบบมึงไหม
บอบอบอให้มาเบิ่งดวงให้ดวงบ่แม่น
เบิ้งไอ้เบิ้งดวงแห่
อู้ดวงเหี้ยอย่างทำเนี่ย
เดี๋ยวสเต็ปหล่อจากมือผู้สาวเบิ้งไอ้เด้อ
อู้หนีหนีมาหาดิ
บอกเบิ้งเขาก็
มาแล้วสิมาดูมุม
ไอ้เบิ้งมอ
เอ้ยแต่ว่าแม่เขาดูดวงเป็นเด้ของพี่ เขาเป็นสายหมอทำหมอดูเด้
โอ้ยแต่ละคน
มา เบิ้งไห้เบิ้งไห้
เออ
ไหนคะเธอคุยอะไรกันอยู่อ่ะ
โอ้ยมันเสียงมันคือบ้างสิวะ
เป็นยังอ่ะ
นี่เด็กผัวใส่หมวกแดง
โอ้ยบักฮาดีเนี่ย บักซัด
ไอ้เบิ้งโมเมนต์บ่
เอาขนมพี่อยู่ไหนน้อง
เอา
ตัวเองถือออกไปข้างนอกเมื่อกี้ไง
เขาไม่ได้ถือ
เออกูปานบักกล้วยนี่
ชาเน่
กูตบมือตัวเองไหม
มันเสียงดังกูเออไว้ก่อน
โอ้
เอา
<laughs>
ทุกคนคะเอาทัวร์ไปลงคนนี้
เออผมไม่ทำอะไรไม่ผมไม่ทำอะไร
บอไม่ต้องไม่ต้องเอาทั่วไปลงมาดอกมันถึงทั่วลงอยู่แล้ว
ถั่วเฮียอะไรอีโอ้ชีวิตกูเนาะกูกินเหล้าเมาไปซุมือกูยังถือทั่วอยู่บ่สู
เออทั่วมึงกันละ
เจงไปเล่นกับเขาไหมวันนี้
สมน้ำหน้ามึงเนี่ยถึกดาเนี่ย
เจงเล่น
เล่นอะไรกันอ่ะตัวเองเล่นเป็นตัวใหม่เหรอ
บอกูถึกดามาตลอดละมึงอ่ะ